บิดก็ค่อยบิดไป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  เปลวก็จะเปลี่ยนเปลวก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนดูดูดู เปลี่ยนเป็นเปลว ที่หนึ่งประมาณสักหนึ่งนิ้วตรงนี้ ยี่สิบสองเซนโทษทีสองเซนครึ่งประมาณนี้หนึ่งนิ้วประมาณนี้ เข้าใจปะตาม step เลยก็คือเปลวที่หนึ่งเปลวรถ เปลว carburizing flame โอเคไหมครับปรับได้นะต้องปรับไม่ได้นะครับแบบนี้นะ อุณหภูมิประมาณนี้ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ใกล้ใกล้ถึง สามพัน แบบนี้นะครับ ได้นี้แล้วก็บอกว่าอัตราส่วนเท่าไหร่อะเซทิลีนสองออกซิเจนหนึ่ง เปลวนี้ไว้สำหรับอุ่นชิ้นงาน เชื่อมทองเหลืองทองแดงโอเคไหมครับเสร็จปุ๊บดูเหมือนเดิม ครูจบวาล์วนี้แล้วไม่ยุ่งแล้ว เอาแค่วาล์วนี้วาล์วเดียว เหมือนเดิมบิดบิดไปอุ้มมือกดบิดบิดไปข้างหน้าเปลวก็ค่อยๆเปลี่ยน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 เป็นเปลวนวลๆใสๆแบบนี้ โอเคไหมครับอันนี้คือเปลวที่สองเปลวกลาง เปลว neutral flame บอกให้ได้นะอุณหภูมิ สามพัน สามพันหนึ่ง สามพันสอง องศาซีเข้าใจไหมครับ นิยมใช้มากสุดไว้ปะผุไว้เชื่อมผลิตภัณฑ์โอเคไหมครับแบบนี้ โอเคนะครับ อัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเปลวกลาง บอกให้ได้ด้วยเป็น neutral flame โอเคไหมครับจบจบนะแล้วก็มาเป็นเปลวที่สาม วาล์วเดิมครับเหมือนเดิม แล้วก็เปิดเปิดบิดบิดบิดไปหน้าข้างหน้าเรื่อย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  จะมีเสียงดังเรียวแหลมแบบนี้ อันนี้คือเปลว มีเรียวเหลเรียวแหลมเข้าใจปะเปลวสามเปลวเพิ่มเปลว oxidizing flame โอเคไหมครับเปลวนี้ มีความร้อนสูงสุด สามพันสอง สามพันสาม สามพันสี่ ความร้อนอุณหภูมิวัดจากตรงไหนก็คือจากปลายหัวทิพ เข้าใจปะสามถึงห้ามิลเอาไว้ตัดชิ้นงานเล็กๆน้อยๆถ้าเป็นการตัดจริงจังแบบนี้มันมีหัวตัดตรงนี้ โอเคไหมครับ ดังนั้น เวลาปิด เราก็ปิดต้องปรับเปลวนี้ก่อนแล้วก็ปิดเข้าใจปะถ้าเราไม่ปิดเราก็ จะคลายเป็นแบบนี้เป็นเปลวเปลวเดิมถ้าเราปิดผิดนะครับมันก็เป็นเปลวเดิม แล้วก็ มาอย่างนี้ถ้าปิดเปลวนี้ปุ๊บมันจะดังปุ๊เข้าใจปะแล้วจะเกิดการย้อนกลับไฟมาไม่ดีโอเคนะครับต้องปัดเป็นเปลวสามดู เปลวนี้ก่อนแล้วก็ปิดแล้วก็คลายความร้อนออกมา โอเคไหมครับ ดังนั้น เราต้องทำแบบนี้ เราต้องอธิบายได้ เราต้องเปิดเครื่องได้ โอเคนะเวลาสอบเวลา